ผมก็เห็นหลายๆคนพูดไปหมดแล้วแหละนะครับ ผมก็เห็นหลายๆคนพูดไปหมดแล้วแต่ผมก็จะพูดในมุมของผมเนาะ ฝากถึงบุหลันนะ คือ บุหลันจะทำให้ลูกเดือดร้อน และที่บุหลันออกมาพูด ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองมันเกี่ยวกับมึงอียานมันเกี่ยวกับมึงมึงเสนแหลนมึงหาเรื่องไง แล้วตอนนี้พี่ทนายล้นตกเป็นเครื่องมืออียานเรียบร้อยจริงๆผมขอบคุณพี่ทนายล้นนะที่หวังดีกับผมผมต้องขอบคุณเพราะผมไม่ได้มีประเด็นอะไรกับพี่ทนายล้นแต่ผมเป็นห่วงแกเพราะว่าตอนนี้แกตกเป็นเครื่องมืออียาน แต่เอายังไงก็เอาเถอะในถ้าเกิดว่ามันเป็นคดีความขึ้นมาพี่ทนายล้นก็ได้รับเต็มๆอยู่แล้วแต่ในส่วนของป่าเนี่ยนะครับอียานพยายามที่จะลากคนอื่นมาเป็นเครื่องมือพี่ๆเห็นไหมถ้ามันหวังดีกับเพื่อนของลูกนอกไส้จริงๆแล้วมันทำไมต้องใส่ชื่อเป็นของไอ้วอ มันบ่งบอกว่าอียานมันไม่รู้อะไรเลยพี่ๆ แต่มันอวดฉลาด นะ มึงไม่ต้องมาท้ากูบอกเลยแปลงสองลูกสาวมึงโดนแน่ แล้วกูไม่ยอม นะกูไม่ยอม มึงปากเก่งไง ปากดีตุยหมดกูบอกเลยปากป้ายหมดตุยกันหมดให้มันตุยหากันหมดนะแถวนั้นน่ะ แล้วการที่อียานร้องเรียนแบบนี้นะครับพี่ๆครับเข้าตัวนะครับตอนนี้อียานก็ออกมาบิดนะก็ไม่รู้อ่ะเอาแล้วมึงไม่รู้มึงไปใส่ชื่อไอวอทำไมถ้ามึงไม่ต้องการที่จะไปถล่มไอวอเนี่ยผมบอกแล้วว่าอียานมาเพื่อล้างแค้นให้กับหลานต้มครับแต่ก่อนมันอยู่ทางฝั่งของพีทีใช่ไหมครับทีนี้พอมันย้ายกลับมาอยู่ตรงเนี้ยตอนที่มันอยู่ฝั่งพีทีน่ะนะพูดเสียศูนย์เนี่ยนางก็ไม่ถูกกับทนวยต้มนะ มันมาเพื่อแก้แค้นโดยเฉพาะ คนถ้ามันไม่จันไรจริงอ่ะพี่ๆมันจะไปใส่ชื่อไอวอทำไม เอ้า ในการที่มันใส่ชื่อเนี่ยพี่ๆมันต้องคำนึงถึงผลได้ผลเสียนะครับเหมือนกับผมไปร้องเรียนใช่ไหมครับพี่ๆตัดเพื่อน ของลูกสาวตัวเองออกก่อน เราต้องกันเขาออกแต่อีนี่ไปใส่ชื่อไหม คาดว่าน่าจะเป็นแปลงของนายวอแม่ไอวอเป็นใครแบบนี้ตุยครับพี่สวัสดีครับพี่เพียงไปไหนนะพี่เพียงสวัสดีครับ ผมขำพี่ๆไปใส่ชื่อการร้องเรียนนะไปใส่นั้นไปมัดตัวไอวอทีเนี้ย นะครับสิ่งที่ผมร้องสิ่งที่ผมจะไปยื่นอยู่กรมเนี่ยครับพี่ๆผมยื่นให้ตรวจสอบทั้งหมดเลย ยื่นให้สอบทั้งหมดเลยอีตัวคนที่เป็นแม่เหมือนกันนะแล้วมึงตอบให้ได้รูปถ่ายต่างๆที่มึงไปนับเงินกันน่ะอยู่บ้านอีเสียศูนย์น่ะนะเราเก็บหมดเรามีหลักฐานหมดนะครับแล้วก็เห็นไหมครับช่องใหม่เป็นไงช่องใหม่จรวันเขาเอาออกมาตลอดเลยก็ขอบคุณหลักฐานนะครับ เขาเอามาตลอดเขาไม่จบบอกแล้วว่าเรื่องนี้ไม่จบอียานกูบอกเลยแทนที่จะอยู่เงียบๆอีเนี่ยไปอวดเก่งอยู่แปลงไอ้ไหลแต่ไม่รู้ว่าลูกสาวนอกไส้กับไอ้วอเพื่อนลูกสาวนอกไส้จะโดนอะไรบ้าง แล้วผมบอกฝากถึงพ่อบอนะครับ อียานมึงอยากจะรู้ไหมว่ามีหลักฐานจริงไหมจอยเอา iPad ไหม กูจะเปิดคลิปนี้ให้มึงดูแล้วมึงไม่ต้องไปโทษยายทู่ สายข่าวไม่ใช่ยายทู่ นะ มึงอยากรู้ใช่ปะ กูบอกแล้วว่าลูกสาวมึงไม่ให้ข้อมูลไง ลูกสาวมึงไม่ให้ข้อมูล อันนี้ยังไม่ได้เปิดเผยนะ แค่นี้พอ เรามีสายลับอยู่ทุกวันรายงานข่าวทุกวันยาน เนี่ยเขาส่งมาให้ดูตลอดเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวถ่ายไว้ทุกคลิป พ่อบอเข้าไปขนของตอนไหนไปย้ายสิ่งของออกตอนไหนเรามีหมด เก็บไว้หมดเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่แม่ทู่ส่งมานะมึงอย่าไปโทษเขาอีปอบ <laughs> อีนี่คือถ้ามันเกลียดใครมันก็จะโทษคนนั้นคนที่ส่งเอาเป็นว่าสายลับไม่มีโซเชียล สายลับไม่เล่นโซเชียล นะอียานนะเพราะฉะนั้นฝากถึงพ่อบอนะครับพ่ออย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับพ่ออย่าเพิ่งไปทำอะไร เงียบๆไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปคือเอาตรงพี่ มันก็มีคำถามหลายคนเนาะก็ถามมาว่าแล้วพ่อบอเกี่ยวอะไร พ่อบอเกี่ยวอะไรคืออย่างนี้พี่พื้นที่ตรงเนี้ย ผมพยายามที่จะสื่อให้เห็นถึงว่า ตระกูลมันขายหมด มันขายที่มันเนี่ยมันทำกันแบบนี้ไง เพราะฉะนั้น พ่อบอก็ต้องเกี่ยวเพราะว่าชื่อลูกๆแต่ละคนเนี่ยนะครับมันมีส่วนเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับพื้นที่ที่มีข้อพิพาทกันตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ยานอย่าไปโทษ คนนั้นคนนี้อีนี่มโนครับเอาวันดีคืนดีอียานออกมานั่งไลฟ์สดออกมาทำคลิปบอกว่า คนที่ส่งข่าวอาจจะเป็นสองผัวเมียสวนยางว่าสั่นแล้ววันดีคืนดีบอกว่าเป็นแม่ทู่อียานกูบอกเลยนะสายลับพวกกูน่ะไม่เล่นโซเชียล ไม่เล่นโซเชียลแล้วเขา คือเอาเป็นว่าพี่ๆคือเราอะรู้เห็นหมดแต่ละท่านก็อ๋อจ้าพี่เพียงสวัสดีครับ เราเอาเป็นว่าเรารู้เห็นหมดแล้วเราก็เก็บหลักฐานหมดใครไปขนข้าวขนของเข้าออก มีหมดนะอันนี้แค่น้ำจิ้มนะยานนะ ใครไปขนข้าวขนของออกมีหมดแล้วเก็บหมด ถ่ายวิดีโอไว้หมด นะครับเพราะฉะนั้นพบอยู่นิ่งๆครับไม่ต้องไปขนอะไรออกมามันจะมีพิรุธ พี่ลีลาวดีสวัสดีครับนะครับ แล้วก็ พ่อโซฟีก็ไม่รอดนะครับเพราะว่า หลักฐานการเข้าทำประโยชน์มันชัดเจน นะครับพิกัดชัดเจนพี่ละไมสวัสดีครับพิกัดชัดเจน ยานไม่ต้องมาท้า นะ ยานไม่ต้องมาท้าขนาดลูกสาวมึงยังเงียบเลยตอนนี้น่ะ อีนี่หาเรื่องครับ ตัวหาเรื่องอียานตัวปั่นเลยครับพี่มันจะปั่นให้ลูกมันเข้าคุกนั่นน่ะ มันจะปั่นให้ลูกมันเข้าคุก เพราะฉะนั้นยาน เบาได้เบา ว่าไอ้อียานมันก็พูดแล้วนะ ถ้าเกิดว่าจะให้ดิฉันหยุดเรื่องไอ้ไหลเพียงเพราะว่าจะมีคนร้องเรียนพ่อบอดิฉันไม่หยุดค่ะแล้วถ้ามึง ก็จะมีอียานมึงไม่โดนอะไรไง มึงไม่โดนอะไรแต่คนโดนคือลูกสาวมึงพี่รุรักสวัสดีครับพี่รอสวัสดีครับ บูมพี่บูมอันนี้บูมพูดตรงๆเลยปักป้ายแน่นอนครับเพราะที่ตรงนี้มันไม่มีกรรมสิทธิ์ มันไม่มีใครเป็นเจ้าของมันขาดสิทธิ์ทำกินมานานแล้วคนที่มีกรรมสิทธิ์คือเจ้าหน้าที่อุทยาน มันไม่มีกรรมสิทธิ์กันเลยครับ เหมือนกับผมน่ะ ผมมีลูก 4-5 คนอย่างเงี้ยแต่พื้นที่ตรงนี้ผมไม่ได้ทำกินมานานแล้ว แต่ผมก็เข้าใจว่าผมยังมีสิทธิ์อยู่ผมก็เลยแบ่งให้ลูก ทีนี้ลูกผมมันก็ไม่ทำกินเกิน2 ปีแล้วนะครับเกินที่กฎหมายกำหนดแล้ว ลูกผมก็ไม่มีกรรมสิทธิ์ เพราะฉะนั้นไอวอกับอีดำบุกรุกทั้งสองคน เพราะไม่มีใครได้กรรมสิทธิ์มันต้องไปดูที่ตัวต้นเรื่องก็คือกรรมสิทธิ์มันไม่มีกันเลยเห็นไหมครับนี่ชัดเจน นะอียานกูบอกเลยปักป้าย 1,000,000% นะคืออีนี่มันพยายามอวดเก่งว่าตัวเองเป็นคนเก่งคนเด่นคนดีคนดังไปร้องเรียนไอ้ไหลเห็นไหมครับสุดท้ายหนังสือร้องเรียนมันไม่เอาให้ทนายโล้นดูสุดท้ายทนายโล้นไม่ออกมาไลฟ์สดเพราะอะไรครับเสียหน้าครับเพราะอะไรครับมันไม่ส่งเอกสารให้ทนายโล้นดูครับ การที่ทนายโล้นออกมารับรองออกมาการันตีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยโดยที่ไม่ได้เห็นหลักฐานเนี่ยพี่ทนายโล้นเป็นคนที่เสียหน้า เพราะอีฮานมันไม่ส่งข่าว อันที่300ท่านครับ คืออียานมันไม่รู้มันไม่สนใจอะไรเลยนะตอนนี้นะครับ มันไม่สนใจอะไร ผมบอกแล้วว่าอียานจะเอาลูกสาวเข้าคุก แล้ว กระทบไปถึงพยานปากเอก กระทบไปถึงพยานปากเอกแล้วตอนนี้ นะแล้วหยุดเถอะเลิกใช้คำพูดนี้เถอะอียานว่า พวกกูไปเอา ชาวบ้านไปเป็นตัวประกัน แล้วกูถามหน่อยหมาตัวไหนร้องป่าแหว่ง ฮะใครเป็นคนไปเปิดศึกกับชาวบ้าน อีดำ มันก็บอกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่ากูไม่ยอมตุยคนเดียวใช่ไหมแล้วมันก็ให้ไอ้ปักศอกเนี่ยไปชี้แปลง ให้อีถังแก๊สเนี่ยนะอีหมูเด้งเนี่ยอีผู้ช่วยจูดเนี่ยไปชี้แปลง เอ้าใครยาน แรกเริ่มเดิมทีใครเป็นคนเริ่มก่อนคิดดูดีๆแล้วถ้าย้อนกลับไปอีกใครเป็นคนกากันห้าวเป้งอวดว่าตัวเองรู้จักเจ้าหน้าที่ล้อเลียนท้าทายคนที่ร้องเรียนก็คือคุณสายน้ำตั้งแต่ตอนนั้นใครเป็นคนหาเรื่อง ใครเป็นคนแหกปากก่อนกูถามก่อนอียานไล่ไปตั้งแต่ปฐมบทใครเป็นคนเริ่มต้น ลูกสาวมึง เขาคนอื่นเขาก็ทำกินปกติพี่ๆใช่ไหมอีนี่ควานซื้อทำตัวเหมือนนายทุน เห็นไหมครับ ควานซื้อแล้วออกมาพูดนู่นนี่นั่นออกมาพูดในลักษณะแบบว่าเป็นในลักษณะข่มขู่ชาวบ้านหรือเปล่า มึงคิดดูดีๆอียาน เอาวันดีคืนดีเสียศูนย์ไปไงครับออกมาไลฟ์สดเนี่ยรู้จักเจ้าหน้าที่ป่าไม้นู่นนี่นั่นเจียแปลงนี่ของเราเนี่ยตอนนี้จะทำจะปลูกหญ้าเนเปียไอ้ตรงนี้จะปลูกหวายต้นทุเรียนจะทำเป็นบริษัทของเรานู่นนี่นั่นขุดเจาะกันสารพัดเห็นไหมอีกไม่นานก็เหยียบหัวชาวบ้าน อีกไม่นานก็เหยียบหัวชาวบ้านใครเป็นคนเริ่มกากัน สุดท้ายเป็นไงรับสารภาพ ยอมรับผิดแต่กว่าจะยอมรับ อันนี้เราเล่านิทานนะครับ เห็นไหมครับ แล้วออกมาท้าทายเป็นไงแปลงแรกลูกสาวมึงล่อไปครึ่งล้านแล้วตอนเนี้ย หมด ทุกอย่าง เงินร้อนไง แล้วตอนนี้มึงออกมาท้าทายมึงไม่ต้องห่วงนิทานครับพี่ลอยมาสวัสดีครับ มึงไม่ต้องห่วงอียานยังไงก็โดนกูบอกเลย นะเอาสิมึงแข่งกับกูปะใครจะเสร็จก่อนกันแต่ตอนนี้มึงเดินตามตูดกูไปแล้วหนึ่งแต้มนะกูหวดลูกสาวมึงโดนไปแล้วครึ่งล้านเนี่ย อ่ะมึงออกมาท้าทายกูหน่อยเร็วๆนะกูล่อแม่งให้หมดเลย นะ อดีตสามีก็ไม่รอด นะครับอดีตสามีก็ไม่รอดถ้าไม่อยากเกิดเรื่องมาเป็นพยานจบ มันเป็นภัยกับตัวเองใช่เอ้าพี่เห็นไหมครับอวดรวยเนี่ยมันไม่ใช่อวดแบบนั้นนะพี่คือมันอวดแบบ เข้าใจเหรอว่า คือส่วนมากคนอวดรวยอะพี่ตุยหลายคนแล้วนะ เห็นไหมครับบอสอะไรอะบอสพงบอสพออะไรไปหมดแล้ว ก็อวดไง แต่อันนี้คือมึงไปอวดป่าสงวนกูงง คือตัวเองผิดแล้วไปท้าทายเขาแหมพี่งงมากเลย วันนี้300ท่านนะครับวันนี้ท่านนะครับผม มึงไม่ต้องท้าเดี๋ยวกูไปเร็วๆนี้ เดี๋ยวกูไปเร็วๆนี้กูอาจจะไปก่อนที่กูจะฟังคำพิพากษาจำเลยวันที่8ตุลาก็ได้หรือกูอาจจะไปหลังวันที่8ก็ได้แต่เร็วๆนี้มึงไม่ต้องห่วง นะร้องหมด พ่อบอโซฟีนะแล้วมีอีกแปลงหนึ่ง นะมีอีกแปลงหนึ่ง มึงไม่ต้องห่วงอียามมึงไม่ต้องมาท้าทายกูทำได้แน่นอน เกี่ยวกับลูกสาวมึง นะหลักฐานเต็มคาราเบล